ขึ้นแล้วเห็นแต้ายายนี้นั่งยายนี้นั่งทาอะไรส่งของเสร็จแล้วเหรอโอ้ยี่เมนขวบก็ร้อยมาเพราะทเ็นจอยกําลังขึ้นรถกลังขถใช่ไหมคะอันนี้กอนี้เปองันามเยอะสกาไม่พใส่เต็มรถเลยเก็บเต็มรถเลยอย

เต่นิสซันแต่ศูงก็มูลค่าเท่าเอิมเนาะนันบ้านค้างก็แปดสิบเก้าะฮะบ้านเขาก็แปดสิบแล้วแปดสิบเก้าแปดสิบเก้าเข่งแล้วบ้านเขาเท่าไหร่เราบ้านีกบ้านเขาเท่าไหร่ยี่สิบแปดแปดสิบแปดแปดสิบแปดแล้วยี่สิบแปเพราะว่าบานเขาเป็นเซบะโครบบ้านเขาอันเส้นน้องฮงอีกป่นดิโอ้โอ้ธนบดเรองราครับ แปดตกเทียนหมเป็นเก้าก็ใส่กล้วยไปกัลูกเข่งอ้วนไออ้วนไออ้วนเองยกเข่งไหมนี่สิบเก้าสิบเก้าเข่งบอกนี่ขนาดอันนี้ขนาดรถรถม้าแบบใหญ่เนี่